วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดู State Library Victoria นะคะ เขาบอกว่า Library ที่นี่สวยมากข้างใน ค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Nana in Sydney วันนี้ Nana in Sydney ก็มาพร้อมกระเป๋าเดินทางนะเพื่อนๆอย่างใหญ่เลยตื่นเต้นมาก วันนี้ Nana in Sydney จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวชมเมืองเมลเบิร์นกันนะคะ กันกรุบกริบเขาบอกว่าเมลเบิร์นนี่สวยมากๆเลยเนาะเพื่อนๆ แล้วก็จะพาไปดูวัฒนธรรมของชาวเมลเบิร์นกันเนาะไปดูว่าชาวเมลเบิร์นจะ friendly กันขนาดไหน แล้วก็เมืองเขาจะสวยงามแค่ไหน ถ้าไม่รอช้าแล้วก็ไปเจอกันที่เมลเบิร์นเลยนะคะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับประเพณีเมลเบิร์นคัพนะคะ ก็เมลเบิร์นคัพนี่ดังมากๆเลยนะคะ ก็ไปดูกันว่าชาวออสซี่เนาะเขาเฉลิมฉลองกันยังไงบ้างเนาะในวันเมลเบิร์นคัพนะคะนี่หนักมาก flight เช้าทุกคนก็คือ flight เจ็ดโมงเราก็เลยต้องออกเร็วไงไปหนักไม่เอาแต่งเลยรอแท็กซี่บ๊ายบาย To my house. I'm joking. This is my hotel. So cute. Before we get messy. Cute balcony. ดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดู State Library Victoria นะคะ เขาบอกว่า Library ที่นี่สวยมากข้างในตกแต่ง art แล้วก็ให้อ่านหนังสืออะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเราตามไปดูข้างในกันเนาะไปกันเลย จะสวยแค่ไหน เพื่อนจะพาไปเที่ยว We have a guide. You are welcome. I จังไกด์นะคะ today. She went here so many times. <laughs> นางมาเยอะมาก นางมาหลายทีแล้วทุกคนดูดิโอ้เขาก็จะเปิดให้เลยเนาะทุกคน ว้าว คนเขาก็จะอ่านหนังสือเนาะ เราไม่อยากถ่ายติดคนเยอะ โอเค แค่นี้แหละเห็นวิวจากข้างบนลงข้างล่างเราต้องไปที่ชั้นหกนะคะ View of the Dome เนาะ แล้วก็ลงมาเนาะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอก เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นะคะ สวยมากทุกคน อันนี้คือแบบชั้นหกเมื่อกี้ มันมี coffee shop อยู่ตรงหัวมุมด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าใครมา คือมุ้งมิ้ง ร้านกาแฟน่ารักมากไหนนะคะ เราก็สั่ง นายก็สั่งอะไรมากิน แนะนำมากทุกคนต้องมานะ เพราะว่าเขาบอกว่าแพนเค้กมันนุ่มมาก มาจากญี่ปุ่นนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยว ให้ไอจังลองชิมแล้วเดี๋ยวจะบอกนะว่ามันอร่อยเหมือนญี่ปุ่นหรือเปล่า Can you tell the taste after you try, okay? It's gonna be good pancake.
Should be great.
Yeah, let's see. รอดูแป๊บหนึ่งนะหลังจากที่เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะเพื่อนๆ รออาหารมานะเซอร์ไพรส์ คือทุกคนดูดิเนื้อมันเป็นอย่างนี้นะ วันนี้มันจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครที่ชอบแพนเค้กก็ถือว่านุ่ม ตอนนี้คือนุ่มมากเนื้อมันจะดึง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 อย่างนี้เลยอะกินแล้วแบบละลายในปากเลย อันนี้แนะนำให้สั่งนะคะ อันนี้เป็นทีรามิสุเนาะ อันนี้เป็น fresh fruit pancake เนาะ อ้าวอ้าย That's good. Which one you like? Which one you prefer?
This one.
Mm, she like that one. Mm.
คือต้องสั่งอ่ะทุกคนมันอร่อยมาก เออ อันนี้คือทีรามิสุ ให้ดูความเหลืองๆ ดูดิ เนื้อมันนุ่มมากอะ แต่อย่าสั่งมาเยอะนะ ขอเตือนเดี๋ยวกินไม่หมดนะ คือสามคนสั่งสองอันก็ได้แต่มันประมาณห้าสิบเหรียญเนาะ มีน้ำด้วยน้ำสามแก้วอันนี้อร่อยมาก fresh fresh มากค่ะ โอเคขอตัวไปทานก่อนนะ ทุกคน บ๊ายบายคือทุกที่ tram ถนนในเมืองจะเป็น tram วิ่งหมดเลยนะคะ ก็จะมี station ให้เรานะทุกคน เราก็จะเช็คว่าเราจะไปไหนอะไรเงี้ย เนี่ยก็ยังเป็น อันนี้น่าจะเป็นเลนจักรยานป่ะเออ ไป City South Melbourne Beach East อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่านป้ายเอา ดู map เอาอ่ะ เออ คือแบบตอนเช้าร้อนมากนะทุกคน พอตอนนี้ใช่ไหมก็คือฝนตก อากาศที่เมลเบิร์นสามสี่ฤดูนะ ขอบอกก่อนนะ ใครจะมาอยู่เมลเบิร์นนะ แต่ว่า ข้อดีของเมลเบิร์นเราว่าผู้คน friendly มากอะ่ะ เราจะขึ้นสายนี้นะเพื่อนๆวิ่งก่อนนะ บ๊ายบาย อากาศกลางวันนะทุกคนผู้คนก็ไปเรียนหนังสือหนังหาทำงานอะไรประมาณนี้เนาะ อืม เรากำลังนั่งรถไฟไปดู อะไรวะลูเม่ มันคือเทศกาลจัดงานศิลปะเนาะเพื่อนๆ อืม เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ คนเราก็มาถึงแล้วนะคะ จัง take a tour today ค่ะ นางอยากมามาก เออ ก็เลยพานางมาดู art ค่าเข้าน่าจะ สามสิบเก้า เหรียญนะเพื่อนๆ อันนี้ว่าจะสวย สมคำล่ำลือไหม ไปกันเลย ตอนที่เราซื้อบัตรจะเดินเข้ามาข้างในใช่ปะทุกคนก็คือเพื่อนอะไปเข้าห้องน้ำอยู่แล้วแบบเออ ก็มีคุณป้าคนหนึ่งเดินออกมาจากที่เขาจัดเทศกาลนิทรรศการนี่แหละ เขาก็เดินมาหาเราบอกว่า เออเนี่ยเธอ พวกเธอกำลังจะเข้าไปเหรอ ฉันน่ะอยู่ข้างในมาสามชั่วโมงนะ คือมันดีมากๆเลยนะทุกคนคือแบบมันสวยอะเออ มันคุ้มราคามากเลยนะ ฉันอยู่ในนั้นมาสามชั่วโมงนะ เธอต้องมั่นใจนะว่ากล้องเธออะมี memory พอ ถ่ายรูปให้เยอะๆเลยนะ มันสวยแล้วก็ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการชมศิลปะอยู่ด้านในนะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นอีกวันดีๆของพวกเธอนะ เที่ยวให้สนุกนะ คือแบบนี่งงมากเลย คือแบบคนเมลเบิร์นคือเป็นอะไรที่ friendly ก่อนหน้านี้เราเคยมาเมลเบิร์นอยู่แล้วสองครั้งทุกคน แต่ว่าคือเราก็ไม่ได้เจอผู้คนที่แบบ friendly ขนาดนี้ไง แต่คือมารอบนี้แบบทุกคนเดินเข้ามาหาแล้วแบบ Hi how are you อะไรประมาณนี้ คือแบบเอ้ยนึกว่าเรารู้จักกันมาแรมปีอะไรประมาณนี้ นี่ก็ตกใจนิดนึงนะ คือแบบซิดนีย์มันไม่ค่อยจะมีอะไรประมาณนี้ เขาจะแบบ แปลกๆนิดนึงไง เออ คือ friendly เวอร์วังอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็คือเนี่ยแหละมันก็ดีไง เพื่อนๆ ก็คือห้องศิลปะนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยส่วนแรกนะคะ ก็อย่างที่เราเห็นเนาะ เขาก็จะบอกเล่าเรื่องราวของภาพศิลปะของเขาเนาะ ว่าเกิดจากอะไรบ้าง อะไรคือแรงบันดาลใจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พอเดินขึ้นบันไดมาเนาะ ก็จะเป็นแบบที่เราเห็นน่ะเนาะ ก็จะเป็นภาพโชว์ขึ้นมา แล้วก็มีแสงนะคะ ก็คือเราเปิดเสียงโดยปกติไม่ได้เนาะทุกคนก็คือติดลิขสิทธิ์เนาะ เออ แล้วก็จะมีอีกห้องนึงนะคะ ก็จะให้เรา painting นะคะ ก็สามารถ paint แต่เขามีเวลาแล้วเราก็ต้องจองก่อนเนาะ ซึ่งเราไม่ได้ทำไง เพราะว่าเราไม่มีเวลาพอเนาะ ตอนนั้นก็คือไม่รู้ว่าเขามีห้อง painting ด้วย เออ เพื่อนๆก็สามารถไปลอง painting ได้เนาะ แล้วก็อีกห้องนึงก็จะเป็นห้องสำหรับคาเฟ่นะคะ เราก็สามารถเสพงานศิลป์แล้วก็ดื่มกาแฟสั่งอาหารมาทานได้เลยนะคะ ก็ตามที่เราเห็นคือมันเต็มเนาะ เราก็คิดว่าเออเรามานั่งเสพงานศิลป์แล้วก็คุยกับเพื่อนนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็คือโอเคแล้ว เราโดยรวมแล้วคือโคตร happy เลยทุกคนคือแบบดีมากอะ่ะ คุ้มค่าสมราคาอยากให้มานะคะ เพราะว่าตอนนี้แต่ก่อนมันมีที่ซิดนีย์เนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปไง เออ ก็ได้มาที่เมลเบิร์นแทน ช่วงนี้ก็ยังไม่หมดนะ ถ้าใครอยู่แถวเมลเบิร์นก็อยากให้ไปลองดูกันนะทุกคน คือมันสวยจริงๆอ่ะ เออ สมคำล่ำลือเนาะ คือประทับใจมากค่ะเพื่อนๆ ก็คือถ้าใครมีโอกาสเนาะเราอยากให้มาจริงๆนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคือมันเป็นงานแสดงเทศกาลศิลปะของเขาเนาะ อันนี้เขาคือใครเรายังไม่รู้เลยนะ ตอนแรกคือแบบเอ้ยเพื่อนพามาดูอะไรวะ คือแบบออกจะงงๆ เพราะว่าเราไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับพวกศิลปะอะไรประมาณนี้ไง แต่พอมาเห็น อ๋อ ไอ้รูปห้องนอนที่มันเป็นดาวๆอะไรเนี่ย อ๋อ มันดังนี่หว่า แล้วก็ไอ้รูปทานตะวันอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็แบบ เออ ก็ลองเปิดเว็บไซต์ดู อ๋อ คนนี้นี่เขาดังนะ เออ เราก็เลยคิดว่าโห เรามีโอกาสเราก็ควรจะไปดูไหมอ่ะเพื่อนๆ เออ ใช่ปะ คือโดยรวมแล้วประทับใจมาก คุ้มค่าสมราคาค่ะ แสงสีเสียงคือจัดเต็มอ่ะ คืออยู่ในนั้นคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณป้าเขาอยู่ได้อ่ะ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงใช่ปะ เพราะว่ามันเพลิน เวลาเข้ามาใน ห้องแสดงนิทรรศการเขาใช่ไหมทุกคน มันแบบว่าเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะเออ ส่วนห้อง A Sunflower เนี่ยคือต้องถ่ายรูปนะทุกคน คือใครมาต้องเข้าไปถ่ายนะ คือแบบว่าหูยฟุ้งฟิ้งมาก ยิ่งใส่สีสวยๆนะ ใส่มาถ่ายเข้ากับดอกทานตะวันเลย นี่คือเพื่อนสาวนะคะ คือนางปกติไม่ถ่ายรูปนะ มาทริปนี้นางถ่ายเยอะมาก คือนางชอบอะไรแบบนี้ นางชอบศิลปะก็ติดๆนิดนึงเนาะ ก็เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันก็จะติดเหมือนกันนิดนึงเนาะ อย่าถือสา ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆโดยรวมเนาะ เดอะลูเม่เนาะ ก็คือแนะนำให้มาเลยนะคะ ถ้าใครมีเวลาเนาะ เมลเบิร์นมีอะไรให้ไปเยอะแยะมากเลย สมแล้วที่เป็นเมืองศิลปะเนาะเพื่อนๆ สีมันถ่ายขึ้นด้วยแหละ อย่าลืมถ่ายกันนะ ไปผู้มาที่เมลเบิร์นเป็นประมาณ หกเจ็ด รอบแล้ว นางบอกว่าฉันรู้ทุกซอกทุกมุม ปรากฏว่าขึ้น tram เมื่อกี้พาลงผิด station ค่ะ
We can take this tram.
Really? โอเค อ่ะเอาเอาเอา
We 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 went the tram, but we have to go back that way, no?
กูว่า เดินเอาดีกว่าไหมเนี่ย มั่วมากเลยทุกคน ขอตัวไปช่วยเพื่อนดูแผนที่แป๊บนะคะ